วันนี้ จะนำพาท่านมาพบกับ อาหาร แพะ ซึ่งเรา ทางฟาร์มเรา ได้ จัดเตรียมอาหาร ที่ให้แพะกินช่วง หน้าฝนกระถินก็เยอะถ้าท่านเห็นกระถินก็จะเยอะ แต่ทำไมเราตัดทั้งเถาไม้ใบไม้ต้นกล้วย และโดยเฉพาะถ้าเจอ ต้นไม้ชนิดเราชนิดนี้ที่เห็นอยู่นี่เขาเรียก ภาษาภาคกลางเขาเรียกส้มเสี้ยวใบส้มเสี้ยวซึ่งมีวิตามินซีสูง ส่วนกระถินก็โปรตีนสูงเราก็ให้กินทั้ง วิตามินโปรตีน แล้วก็ส่วนแคลเซียมพวกเกลือแร่ที่เราแฝง อันนี้เราก็พาท่านมาดูเนี่ยเถาถั่วที่ติดอยู่กับพวก ต้นกระถินเนี่ย หน้านี้ก็จะมี หลากหลายเถาไม้เถาพันธุ์ ก็มีบางชนิดน้อยชนิดมากๆที่แพะกินไม่ได้ เช่นสังเกตมาที่เลี้ยงคือต้น กระดอม ต้นกระดอมเป็นเถาๆต้นนั้นก็ จะแพะกินแล้วจะเยินจะกินแล้วจะเดินหมุนเดินเซเหมือนแพะเมา นะ สมัยก่อน เมื่อตอนสมัยเป็นรุ่นๆคุณพ่อเคยเอาไปรักษาคนที่เป็นโรคขี้เรื้อน ตำทาแต่ก่อนจะตำทาก็ยังมีสูตรอื่นอีกก่อน เคยมีพระองค์หนึ่งเป็นโรคเรื้อนทั้งตัว ไปรักษามาทั่วประเทศมีบัตรเป็นปึกๆผมดูบัตรแต่ละโรงพยาบาล แกไม่หายพอดีก็มาหายด้วยพืชชนิดนี้ที่แพะกินแล้วมาเขาเรียกต้นกระดอม ต้นกระดอมเป็นเถาๆนะไม่มีถ้ามีจะถ่ายให้ดูอันนั้นแพะถ้าเห็นก็ควรจะรูดออก แต่มีติดไปบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากินเป็นจำนวนมากๆเดี๋ยวแพะจะเมา เดิน เอ็นเดินเอียงบางทีก็อาการแย่ไปเลย แต่ต้นไม้ที่เห็นนี่คือ ต้น ส้มเสี้ยวนี่กินดีแพะกินได้นะมันเป็นวิตามินซี ส่วนใบกล้วยถือโปรตีนจะน้อยต้นกล้วยหยวกกล้วยนี่ที่ฟาร์มเรานี่ไม่ได้เฉาะได้หั่นทิ้งไปทั้งต้นเลยแล้วจะไม่ได้เก็บ กากออกเขาจะแทะกินหมด นะวันนี้ก็อยากจะให้พี่น้อง เกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะได้รู้วิถี ชีวิตคนเลี้ยงแพะว่า อาหารแพะเรานั้นจะมีอะไรบ้าง เราควรศึกษาหาความรู้จะได้ลดต้นทุนในการเลี้ยง ไม่ต้องไปเสริมอาหารไม่ต้องไปเสริมผิวถั่วให้มากมาย เวลาชั่งกิโลขายแล้วก็ขาดทุน หรือว่าได้กำไรน้อยไม่เหมาะกับการที่เราจะเลี้ยงแพะ เพื่อ เป็นกำไรที่เลี้ยงครอบครัวได้งั้นเราหาของธรรมชาติหน้าฝนนี่หาไม่ยากต้นไม้ใบไม้เยอะแยะส่วนต้นที่เห็นสูงๆตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยไม่สูงมากนะไม่ใช่ต้นใหญ่นู้นต้นนี้ก็กินได้เขาเรียกต้นสะคามนะทางภาคอีสาน ตัวนี้ก็กินได้แพะก็ชอบ แต่โปรตีนเรายังไม่ได้พิสูจน์แต่กินได้ไม่อันตราย เคยให้กินที่คันสาหลวงนี่กินจนต้นไม้เขาเกลี้ยงไปหมดแล้วต้นนี้ แพะก็ไม่เป็นไร ครับเราก็มาติดตาม หนุ่มหลอด ผู้อยู่คู่ฟาร์มมาอย่างยาวนานหันหน้ามาหน่อยสิหนุ่มหลอด นี่คนนี้แหละครับ อุทัยธานีของแท้